ถามว่าผมรู้จักไหมนะครับ หลายคนผมก็รู้จัก แต่ผมไม่ได้ทำธุรกิจกับคนพวกนี้ ผมรู้จักคนนั้นคนนี้นะครับ อย่าเอาผมไปพัวพันว่าผมต้องทำธุรกิจกับคนนั้นคนนี้ อย่าเอาไปผสม อย่าเอาไป ละเลงนะครับ จนทำให้เกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือผู้ใดผู้หนึ่งเกิดความเสียหายนะครับ เมื่อเขาเสียหายแล้ววันนั้นพวกท่านจะลำบาก ต้องขึ้นลงขึ้นศาลกันเป็น สวัสดีครับ ผมพยายามที่จะทำตัว นิ่งๆนะครับ แล้วก็ไม่โต้ตอบ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นอะไรก็ตาม ที่มีพี่น้องสื่อมวลชนหลายสำนัก หรือมีบุคคลต่างๆนะครับ พยายามที่จะ เข้ามาพาดพิงถึงผม อย่างกรณีประเด็นที่กำลังเป็นประเด็นร้อนๆนะครับ มี พี่น้องหลายท่านนะครับ ทั้งคนที่เคยรู้จักกันรักใคร่กัน ต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าผมเข้าไปเกี่ยวข้อง กับกลุ่มทุน นะครับ ที่เรียกว่ากลุ่มทุนจีนสีเทา ปีนี้ผมเนี่ยอายุ 58 แล้วครับ ผมใช้ชีวิตนะครับ ปีนี้ปีที่ 58 ถามว่าคนอย่างผมเนี่ยนะครับ คบคนผม คบ นะครับ ไม่ใช่เฉพาะเพื่อนพี่น้องคนไทย ผมมีเพื่อนอยู่ หลายๆประเทศนะครับ ผมเดินทางไปประเทศนู้นประเทศนี้ ผมมีเพื่อนอยู่ แน่นอนครับ มีทั้งฝรั่ง นะครับ มีทั้งคนจีนคนไทย อินเดีย นะครับ เป็นเรื่องปกติ ถามว่าผมรู้จักไหมนะครับ หลายคนผมก็รู้จัก แต่ผมไม่ได้ทำธุรกิจกับคนพวกนี้ ธุรกิจของผมก่อนผมจะมาเล่นการเมืองชัดเจนครับ ผมทำธุรกิจเยอะแยะ เพราะนั้นผมรู้จักคนนั้นคนนี้นะครับ อย่าเอาผมไปพัวพันว่าผมต้องทำธุรกิจกับคนนั้นคนนี้ ผมณเวลานี้ผมเป็นนักการเมืองนะครับ ผมพร้อมที่จะถูกตรวจสอบ นะครับ แต่ต้องถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ เพราะนั้นนะครับ ขอวอนถึงพี่น้องสื่อมวลชน บางสำนักที่เอาผมไปวิพากษ์วิจารณ์ทางด้านเสียหาย ผมเงียบนะครับ ผมเงียบมาเกือบ2 อาทิตย์แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าผมอยู่นิ่งแล้วผมไม่ทำอะไร ผมกำลังเก็บข้อมูล นะครับ เพราะนั้นนะครับ ขอความร่วมมือพี่น้องสื่อมวลชนว่า เรานะครับ นำเสนอข่าวที่ให้มันเกิดประโยชน์กับสังคม และเกิดความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายนะครับ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดี เราต้องแยกแยะนะครับระหว่างการรู้จักกัน การทำธุรกิจและเรื่องการเมือง อย่าเอาไปผสม อย่าเอาไป ละเลงนะครับ จนทำให้เกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือผู้ใดผู้หนึ่งเกิดความเสียหาย นะครับเพื่อเขาเสียหายแล้ววันนั้นพวกท่านจะลำบาก ต้องขึ้นลงขึ้นศาลกันเป็นว่าเล่นนะครับ ผมฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ